กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายธีระชัย แสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขตเจ็ดพรรคเพื่อไทย ขอขอบคุณท่านประธานนะครับ เพื่อที่จะฝากไปยังเพื่อนสมาชิกทั้งสิบเอ็ดท่านได้เสนอญัตติถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเกษตรกร ผู้ทุกข์ยากทั้งประเทศ พี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยมันยาง ไม่ว่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจหรือพืชรองเศรษฐกิจ ท่านประธานรู้ไหมครับว่า ประเทศไทยเป็นมหาอำนาจ ทางด้านการเกษตร สามารถส่งออกไปเลี้ยงคนทั้งโลก ได้มาก และก็นำรายได้เข้าประเทศไทย ปีละนับล้านล้าน ยางพาราส่งออกอันดับหนึ่งของโลก มันสำปะหลังอันดับหนึ่งของโลก ข้าว ส่งออกอันดับต้นๆของโลก น้ำตาลส่งออกอันดับสองของโลก และอื่นๆอีกมากมายซึ่งผมไม่จะกล่าวมาที่นี้ผมถึงได้ กล้าพูดได้เลยนะครับว่าประเทศไทยคือประเทศมหาอำนาจทางด้านการเกษตร ถ้าบริหารจัดการดีๆเราจะมีเงินรายได้เข้าประเทศมากมาย ท่านประธานที่เคารพครับสสนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศณที่นี้ ผมอยากจะขอกราบเรียนว่าผมจะทำหน้าที่แทนพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือว่าผมเป็นเกษตรกร และเป็นผู้นำเกษตรกรชาวสวนยางด้วย ตามพระราชบัญญัติการยางก็คือเป็นประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางระดับประเทศ เพราะนั้นมันรู้ทั้งหมด ดังที่เพื่อนสมาชิก ที่ได้กล่าวไปเบื้องต้น จะต้องไม่ซ้ำกันเพราะว่ามันมีความเดือดร้อนจริงๆและผมก็คลุกคลีตีวงอยู่กับพี่น้องชาวสวนยางด้วย อันที่สองก็คือสมาชิกสมาคมชาวไร่อ้อยผมก็ทำไร่อ้อยและเป็นนายกสมาคมไร่อ้อยเป็นประธานชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานผมจะพูดแค่สองเรื่องครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ผมสัมผัสกับพี่น้องเกษตรกรวิถีชีวิตความเป็นอยู่ความทุกข์ยากของพี่น้องเกษตรกรมันเป็นยังไงเพราะว่าโคตร โคตรตระกูลโคตรพ่อโคตรแม่ผมก็เป็นเกษตรกรครับขอขออภัยครับ เออถอนคำพูดครับเพราะมันเป็นโคตรครับโคตรเง่าเราคอก็แล้วกันนะครับท่านประธานครับ
อ๋อไม่ไม่ต้องถอนหรอกครับท่านเป็นเป็นคำที่เข้าใจได้
ขออนุญาต ไม่ต้องถอนก็ได้ครับขอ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 บพระคุณท่านประธานครับ
ครับ
ท่านประธานครับข้อมูลการยางเดี๋ยวนี้มีผู้ปลูกยางอยู่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านเจ็ดแสนคนครับที่จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติการยางและมีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยางนี่นะฮะประมาณหกล้านคนมีพื้นที่ปลูกยางไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านไร่ อาจจะยี่สิบกว่าๆเพราะยังไม่ได้ลงทะเบียนก็มีอีกมากมายครับท่าน และภาคอีสานของผมเนี่ย ก็ปลูกยางมากมาย อันดับสองรองจากภาคใต้ และยางเกือบจะทุกจังหวัดแล้วณวันนี้ นะครับภาคอีสานประมาณ สี่จุดสาม ล้านไร่ อาจจะถึง หก ล้านไร่เพราะไม่ได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติการยางก็มีเพราะเอกสารสิทธิ์บางท่านก็ไม่กล้าไปจด ที่ผ่านมายางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจที่นำรายได้เข้าประเทศอย่างที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นนั้น นะครับว่าพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางลืมตาอ้าปากได้ มีบ้านมีรถส่งลูกเรียนท่านประธานครับผมอยากจะขออนุญาต คลิปสักหน่อยนะฮะ ชาวสวนยาง ขอทางฝ่ายโสดนะครับ
แต่ช่วงนี้ไม่ได้สร้างไรครับ เพราะว่ายางมันถูกเหนื่อยแต่เดิมแรงกว่าเดิมแล้วมึงเราต้องตัดให้หมามันก็ใจใจเหมือนเหมือนกันเลยแต่วันนี้เราต้องพยายามตัดให้หมาคิดเมื่อก่อนยางโลจะสิบโลร้อยเราตัดสองคืนใช่ไหมตอนนี้ซึ่งเราต้องตัดสามคืนสี่คืนถ้าชีวิตดีกว่านี้ต้องยางราคาดี ต้องราคาโลร้อยสองร้อยได้กว่านี้
ตอนตอนพีคสุดเท่าไหร่
สองร้อย
ปีไหน
สองร้อยปีที่ทักษิณเป็นนายก อย่างถ้วยก็โลร้อยโลไปสิบเลยคนนั้น รัฐบาลหน้าก็ให้ช่วย ช่วยราคายาง พยายามทำราคายางก็ดีขึ้นก็มันก็อยู่ได้แล้ว
ยิ่งลักษณ์ เกือบถึงสองร้อย ครับเกือบถึงสองร้อยสมัยยิ่งลักษณ์นะ
สมัยยิ่งลักษณ์เกือบถึงสองร้อยแล้วไปประท้วงป่ะนี่ไปประท้วง
เกือบถึงสองร้อย อ่าผมไม่ได้ไป ผมไม่ได้ไปแต่
ครับท่านประธานครับ จะได้ยินว่าอดีตนายกทักษิณและอดีตนายกยิ่งลักษณ์ทำให้ราคายาง นะครับสูงขึ้นเจ็ดสิบ บาทคือยางก้นถ้วยร้อยบาทร้อยห้าสิบ ถึงสองร้อยบาทก็ไปดูประวัติศาสตร์ก็ก็มีตัวเลขอยู่นะฮะ มาวันนี้ยางคุณภาพดีกิโลแล้ววันนี้นะฮะ สี่สิบบาทครับยางแผ่น ลมควันยางแผ่นคุณภาพดีสี่สิบบาท นะครับยางก้อนถ้วยกิโลละ นะครับณวันนี้ไอ้ที่ตัวเลขนี่ ที่ตัวเลขนี่นะครับว่า คือยางก้อนถ้วยอยู่ในระหว่างสี่สิบบาทสี่สิบบาทคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากค่า ดี อาร์ ซี ออกมาประมาณสิบเก้าบาทยี่สิบบาทเท่านั้น ท่านนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรจะยางก้อนถ้วยนะครับ และทีนี้ก็น้ำยาง ก็อยู่ในระหว่างสี่สิบสามถึงสี่สิบสี่บาท นะครับในขณะที่ต้นทุน ยางแผ่นลมควันอยู่ที่หกสิบเอ็ดบาท ต้นทุน ยางก้อนถ้วยอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทแต่ขายได้ณวันนี้สิบแปด สิบเก้าบาทแล้วแต่ พ่อค้า ท่านที่เคารพครับ ทุกวันนี้พี่น้องชาวสวนยางก็พูดบอกว่าลูกก็อดรถก็ถูกยึด นะครับเพราะฉะนั้นทำไปก็ขาดทุนชาวสวนยางก็ต้องทยอยตากันโค่น มีนโยบายในการโค่นยางนะครับ โค่นยางปีละสี่แสนไร่ปีละสองแสนสี่แสนไร่ก็ต้องจ้างโค่นครับเงินแทบไม่มีที่จะให้ให้โค่นแล้วครับของยางของกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางนี่นะฮะ นะครับ ยางสิบห้าปีก็โค่นแล้วเพราะ อะไรเพราะไม่มีจะมีเงินส่งลูกไปเรียนหนังสือก็ขายแค่ตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ผมอยากจะขอกราบเรียนนะครับว่าเมื่อก่อนนั้น ขายได้ตันละ สามพันห้าร้อย บาท สามพัน บาทถึง สามพันห้าร้อย บาทแต่ตอนนี้ ได้นิดเดียว ผมอยากจะขอกราบเรียนว่าณวันนี้นี่รัฐต้องเข้มงวด ในการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องลักลอบยางพารา เข้ามาขายในประเทศมันจะเป็นเดี๋ยวนี้ยางสโลงเยอะแยะครับ เข้ามาตามตะเข็บชายแดน ไม่มีใครจัดการทั้งๆที่เรามีอาวุธ คำว่ามีคือรัฐมนตรีนั่นแหละครับถ้าท่านรัฐมนตรียังฟังอยู่ก็ขอฝากไปหาท่านรัฐมนตรีธรรมนัสก็แล้วกันนะครับท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เพื่อที่จะใช้พระราชบัญญัติควบคุมยาง ในการที่จะจัดการกับพวกพ่อค้าที่เอารัดเอาเปรียบไม่ว่าจะเป็นข้างถนนพ่อค้าคนกลางหรือพ่อค้าไหนก็แล้วแต่ท่านไปอ่านดูพระราชบัญญัติควบคุมยางที่ผ่านมาพระราชบัญญัติควบคุมยางไม่เคยเอาเป็นอาวุธในการจัดการพวกนี้ รัฐมนตรีคนก่อนๆทั้งๆที่ตัวเองเป็นรัฐมนตรีและกำกับดูแลพระราชบัญญัติควบคุมยางปีหนึ่งก็มีการประชุมครับเพราะนั้นถ้าหากว่ายังไม่มีการประชุมไม่มีการจัดการอะไรก็ให้ยกเลิกแล้วก็ปิดบัญชีของพระราชบัญญัติควบคุมยางซะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยฮะรัฐมนตรีเป็นประธานเองครับ ผมอยากจะขอฝากไว้ และในขณะเดียวกันนี่นะครับมันเยอะเหลือเกินเพราะว่าเราก็เป็นผู้นำนะฮะ ผมอยากจะขอกราบเรียนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอ้อยที่ผมป่วยไปเมื่อกี้นี้นิดเดียวนะครับตอนนี้จะพูดแค่ห้านาทีผมขอเอา ขอเวลาของเขา ท่านครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับซึ่งผมเป็นนายกสมาคมอยู่เนี่ย นะครับ มีความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง เงินที่เขาได้ลงทุนไป เขาฝากมาเมื่อสองเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมานั้น เขาได้เดินทางมาให้กำลังใจผู้ที่จะเป็นรัฐบาลก็คือโดยการนำของท่านเศรษฐา ที่พรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่เจ็ดขอคลิปเลยครับ ของอ้อยที่เขามาทวง
เพราะพี่น้องชาวไร่อ้อยทั้ง
มามาให้กำลังใจแล้วมาทวงด้วยครับ
ทั้งหมด สองแสนกว่าครอบครัวและนายกสมาคมต่างๆที่มาสามสิบแปดนายกสมาคมซึ่งเป็นผู้นำเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับก็มาเพื่อให้กำลังใจซึ่งท่าน หมอชลน่านที่กับท่านเลขาและก็ท่านภูมิธรรมปฏิบัติภารกิจนี้จนสำเร็จจนเราได้นายกรัฐมนตรีและกำลังจะได้ครม.ในอีกไม่กี่วันนี้พรุ่งนี้อาจจะเห็นโฉมหน้าครม.นะครับหวังไว้อย่างนั้นขอเชิญท่านหัวหน้าครับ
อันนี้ของจริงครับไม่ได้หาเสียง ท่านครับด้วยเขตนี้ก็ผมขอไปปลายมาขอสนับสนุนญัตติทั้งสิบเอ็ดฉบับและให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลขจัดปัญหาความทุกข์ร้อนของพี่น้องเกษตรกรโดยด่วนสุดท้ายผมมีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลชุดนี้ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย และรัฐบาลที่เป็นความหวังของพี่น้องเกษตรกร จะปัดเป่าคราบน้ำตา ให้พวก เกษตรกรกลับมามีรอยยิ้ม และลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนรัฐบาลไทยรักไทยและพลังประชาชนขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ เชิญท่านญาณทิชาบัวเผื่อนครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพ